สวัสดีทุกคนกันนะครับผมวันนี้อยู่กับ Bell Ksr นะครับแต่วันนี้ผมมาในนามของบริษัทแท็กสยามคอปนะครับหรือว่า Osaki นั่นแหละนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองนะครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนนะครับในการมอบ โซ่สเตอร์นะครับของ Osaki รุ่น Heavy Duty นะครับจำนวน 300 ชุดนะครับมูลค่า 100,000 บาทนะครับมอบให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีแล้วนะครับผมว่าอำเภอหาดใหญ่ได้รับมหาอุทกภัยเลยนะครับ เป็นเวลา 7 วันนะครับผมตั้งแต่ประมาณวันที่ 21 นะครับวันที่ 27 พฤศจิกายนเนี่ยก็น้ำเริ่มลดแล้วนะครับระหว่างทางที่ขี่มานะครับก็รู้สึกหดหู่นะครับทาง Osaki ก็เลยมอบโซ่สเตอร์ให้กับ ทางวิทยาลัยเทคนิค 300 ชุดนะครับเพื่อไปกระจายให้กับจุดซ่อมต่างๆในอำเภอหาดใหญ่มีมากกว่า 50 จุดนะครับในจังหวัดสงขลานี่เองก็ตอนนี้นะครับโซ่สเตอร์ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่ามันจะอลังการสักแค่ไหนนะครับผมและโซ่สเตอร์ชุดนี้นะครับผมสามารถใส่ได้กับเวฟ 100เวฟ110เวฟ125นะครับผมเวฟ110i 125i ปาวานหรืออะไรพวกนี้นะครับใส่ได้หมดเลยทุกรุ่นนะครับผม เราจะมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ครับอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายโรมันน้องเอ็นหมายครับครูแผนกประจำวิชาแผนกวิชาช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์นะครับผมก็วันนี้ทางแท็กสยามคอปนะครับหรือว่า Osaki นั่นแหละเรียกง่ายๆดีกว่า
ครับผม
คืออยากจะแหลงใต้นะครับแต่แหลงไม่เป็นนะครับเอาเป็นทองแดงแล้วกันนะดูนะครับผมก็นี่
ได้
ครับทางที่ Osaki มอบให้นะครับผมก็คือช่วยเหลือ รถที่ประสบอุทกภัยนะครับครูครับผมถามหน่อยครับว่าสมมุติถ้ารถรุ่นใดรุ่นหนึ่งก็ได้ที่เป็นโซ่สเตอร์นะครับถ้าเราไปแช่น้ำท่วมแล้วเรามันไม่ใช่น้ำอย่างเดียวถูกไหมครับมันจะมีพวกโคลนพวกดินอะไรพวกนี้เข้ามา
ครับ มันเป็นโคลน ครับ เข้ามา
แล้วมันจะส่งผลอะไรบ้างครับครูเวลาเราจอดนานๆ
นานๆ
ครับ
ที่ข้อต่อมันจะเป็นครับ
ข้อต่อจะเป็นสนิมใช่ไหมครับ
ข้อต่อเป็นสนิมแล้ว
ครับ
มันจะทำให้ไอ้ตัวที่เคลือบน้ำยาที่เคลือบไอ้พวกจาระบีที่เคลือบนะครับมันก็เสื่อมสลายไปว่าทำให้เกิดการติดขัดครับการติดขัดแล้วก็มีเสียงดัง
มันจะเสื่อมสภาพ ใช่ครับ เสียงดังเวลาไปขี่ใช้งานนะครับ
กี่ใช้งานมันก็สะดุด
สะดุด
มันก็มีแบบกึกกักกึกกักกึกใช่
คือ เพื่อนๆจะสังเกตดูนะว่าถ้ารถจอดนานๆนะครับโซ่สเตอร์เราตั้งไปแบบปกติเลยนะครับมันก็จะแข็งเลยใช่ไหมครับเพราะว่าสารหล่อลื่นเราหายไปหมดแล้ว
ใช่ใช่มันจะแข็งเลยครับ อ่า ครับ
น้ำท่วมออกไปหมดแล้วนะครับทาง Osaki นะครับก็เลยมอบให้ทั้งหมด300 ชุดนะครับให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับอันนี้ก็ครูแผนกช่างยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่านะครับว่า เยอะขนาดไหนนะครับก็300 ชุดนี้ก็ใส่กับเวฟ100เวฟ110i เวฟ125นะครับปลาวานจะปลาวานหรือว่าปลาโลมาอะไรเนี่ยคือใส่ได้หมดเลยนะครับผมสเตอร์ก็มีทั้ง14 15 34 35 36 37นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับนี่ก็มีเสื้อ นะครับ Osaki Heavy Duty มาด้วยนะครับผมก็เหมือนตัวนี้เลยนะคนใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไซส์พวก M นะครับเป็น free size อะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีหมวกด้วยนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์มาแกะดูหน่อยครับก็ลังนึงก็อันนั้นหนักหน่อยนะประมาณนัก30 โลนะครับมาดูกันครับ นี่มาดูเลยครับตากล้องครับใกล้ๆครับนี่อ่ะตีลังกาหน่อย นี่นะครับก็1ชุดนะครับผมจะประกอบด้วยสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง นะครับผมแล้วก็โซ่ก็คือครบชุดเลยนะครับรุ่น Heavy Duty นะครับตัวนี้ก็คือการันตีเลยครับว่าแข็งแกร่งนะครับทนนะครับใช้กับรถใช้งานจะรถวิ่ง Grab วิ่ง foodpanda วิ่งอะไรวิ่งได้หมดเลยโอ้ foodpanda ไม่มีแล้วลืมนะครับ ShopeeFood อะไรเนี่ยคือวิ่งได้หมดเลยนะครับผม นี่ก็ข้างๆกล่องนะครับก็จะมีบอกนะครับนี่ เวฟ 100S นะครับผมหรือว่าเวฟ 110i เก่าเวฟ 125 เก่านะครับก็ตัวนี้จะเป็น 100S นะครับก็อยู่ในตระกูลพวกเวฟ100 U-Box นะครับผมถ้าเป็นเวฟ100เก่าก็เสาสเตอร์จะแคบกว่านี้ถูกไหมครับครู นะครับ มีทั้งเนี่ยเห็นไหมเวฟ 125i ปี 18 ก็คือปี 18 จนถึงคศ 2002 นะครับ 2002 ถึง 2018 เนี่ยจะใช้ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับผมพอ 2019 ขึ้นไปนะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเราจะมีเป็น 428 นะครับผม 108 ข้อนะครับ 14 ฟัน10 35 ฟันสเตอร์หน้า 14 ฟันสเตอร์หลัง 35 ฟันนะครับผมขออนุญาตแกะนะครับผมมาดูกันข้างในนะครับ รุ่นนี้นะครับผม รถวิ่ง Messenger อะไรการันตีนะครับว่าโคตรทนนะครับ นี่เราไปใส่ก็คือมาครบชุดหมดเลยนะครับผมนี่สเตอร์หลังนะครับ428 35 ฟัน นะครับนี่ปีการผลิตคือล่าสุดเลยนะครับ นี่ เดือน 12 นะครับปี 2025 นะครับนี่คือล่าสุดเลยนะครับสเตอร์หลัง นี่สเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าเนี่ยเวฟจะลงกันทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟ100เวฟ 110i เวฟ 125 นะครับผมแกนสเตอร์เราจะเท่ากันหมดเลยนะครับ เว้นแต่ว่าสเตอร์หลังนะครับไม่เท่าเราจะทำมาเป็น 2 in 1 นะครับนี่เราทำร่องมาแล้วใช่ไหมครับเราจะใส่ได้ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่นะครับเพราะว่าความกว้างของหลักสเตอร์นะครับจะไม่เท่ากันนะครับถูกไหมครับครู แล้วก็โซ่นะครับ โซ่ก็คืออยู่ในเซตของมันแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็น108ข้อนะก็เป็น108ข้อเนี่ยเราใส่35ก็คือเราไปใส่กับเวฟ 125i 2023 นะครับผมหน้า14หลัง35ก็คืออัตราทดสเตอร์นะครับเดิมของมันก็คือ15 37นะครับใส่ไปก็คือพอดีเลยนะครับ นี่ชุดนี้เลยนะครับก็ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะมอบให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับเพื่อลดที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็มันจะมีจุดที่รับซ่อมนะครับในภายในจังหวัดสงขลานะครับทั้งหมดมากกว่า50จุดนะครับผมก็รถใครที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับสามารถไปรับตามจุด50จุดได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ตรงนี้นะครับขึ้นตรงนี้เลยนะครับในคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถไปได้หมดเลยมีทั้ง บ้านพุหาดใหญ่นะครับสงขลาคือในจังหวัดสงขลาทั้งหมดเลยนะครับเราเห็นถึงความสำคัญให้กับรถที่ประสบอุทกภัยนะครับผมก็มอบให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวปักหมุดให้เลยนะครับ ตรงนี้ง่าย ๆนะครับผมก็ขอบคุณครูมากเลยครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะครับ300 ชุดนะวัยรุ่นเยอะมากนะครับผม ขอบคุณครับ และนี่ก็คืออาชีวะอาสาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสงขลาน้ำท่วมหาดใหญ่ 68 เพื่อนๆอยู่ใกล้ที่ไหนสามารถนำรถที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้เข้าไปได้เลยนะครับ จุดที่ตั้งศูนย์ใกล้ตัวคุณ ทุกที่จะอยู่ในจังหวัดสงขลาทั้งหมดนะครับมีมากกว่า 50 จุด โซ่สเตอร์ Osaki มอบให้กับรถที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทุกคันจำนวน 300 ชุด เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ ศาลาประชาคมเทศบาลคอหงส์วัดเทพชุมนุมบ้านพุ หรือว่าใครอยู่นอกอำเภอหาดใหญ่หน่อยก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำบลควนลังอำเภอจะนะอำเภอนาหม่อมอำเภอนาทวีอำเภอเมืองสงขลาอำเภอกระแสสินอำเภอระโนดอำเภอสิงหนคร หรือว่าวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์หรืออำเภอรัตภูมิ เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้เลยนะครับ บริษัทแท็กสยามคอร์ปจำกัดหรือว่า Osaki ไทยแลนด์นะครับได้มองเห็นถึงความสำคัญให้กับรถจักรยานยนต์ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมหาดใหญ่ 68 ครั้งนี้ จึงสนับสนุนชุดโซ่สเตอร์ Heavy Duty จำนวน 300 ชุด เพื่อซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมฟรี เพื่อนๆอยู่ใกล้จุดบริการอาชีวะอาสาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสงขลาจุดไหนใกล้บ้านคุณที่สุด สามารถไปใช้บริการกันได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขอขอบคุณบริษัทแท็กสยามคอร์ปจำกัดหรือว่า Osaki ไทยแลนด์ขอบคุณครับ